สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ โอ้ย บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง มันนี่ก็แวะมานะคะมา เมื่อเช้ามีงานรำนักน้ำมันลงไปหลายเลยก็เนาะ <laughs> กกบงบัดเฮียเบิดแล้ว จังว่าแหละน้ำพี่จนถึงกกอันอันนี้พี่
ต้นมะกล้วย
โอ้เพิ่นนั่น เทปูนเนาะ พ่อแอนว่าเอ้าเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังคือเห็นรถปูนแลน เพิ่นมาเทอยู่นี่ตัว อุ้ย บอก เพิ่นเฮ็ดจังไดก็
อันใด
นั่นละ
อันใดเฮ็ดจั่งใด
แห่เทียนพรรษาบ่ติ
ทอด เทียนเขาเจ้าเอิ้น
บ่ เอาบ้านเฮาก็มีอยู่บ่นั่น
ทอดต้นทอดเทียนน่ะ
เอาแม่นเม็ดฝนหรือเม็ดอีหยังนี่ ฝนเลยเด้นั่น
ฝน
เก็บ
มันก็รินไปซั้นล่ะ
เก็บผ้าแม่
บ่ตก
ว่าแม่นปลาซิวยุบยิบยุบยิบฝนเม็ดฝน โอ้ยเพิ่นชงกาแฟให้กินอยู่บ่ ปลาแก้วอันนี้คมขนาดเลยบาดของมือ
อิหยัง
ปลาแก้วอันกาแฟนะคะ คมขนาดเลยบาดมือของปานนี่ อืม ฝนลงเม็ดละพี่น้องเอ้ย แดดเปรี้ยงๆฝนก็ตกบาดเลยดิอ้าว ท่านน่ะ ฝนตกเด้อนี่แดดออกฝนตกลงเม็ดยิบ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 อยู่ น้ำก็แห้งลงหลายแล้วนะคะ เอฟ ซี อืมพระเจ้ามาเทปูน เทปูนข้างห้องครัวเพิ่นจะได้ล้างถ้วยล้างจานสะดวก โอ้แก้วกาแฟบาดมือแสบจวดๆเลย อีหยังวะ มันก็คมปานนี้เนาะ มาลงเม็ดอะไร คือมัดมาทางนี้บาดนี้
อิหยัง
คือมัดมาทางพี่
มัดไปทางใด
บ่มีอันห่มคือว่าเนาะ
ฝนมา
อืม เขาเจ้าเทปูนพี่น้องเทปูนอยู่ศาลานะคะ อันนี้จะเป็นศาลาครัวเพิ่นนะ เตรียมงานนะคะเพิ่นงานอีหยังเพิ่นละทอดต้นทอดอีหยังเพิ่นละทอดต้นเทียนเข้าพรรษาปะประมาณนี้นะคะเนาะเพราะว่าวันก่อนเห็นเพิ่นไปทอดทางวัดอีหยังก็ทางวัดอัน บ้านหยังก็ฮะลืมละแน่อยู่ดีๆก็ตกฝนบาดนี้ฝนตกแล้วฝนตกลงหมดเลยพี่น้องฝนตกเปียกเลยนะคะ แนวที่บ่
หืม
แนวที่แบบนี้บ่ซื้อเอาตัวมันก็อันละจักบาทมีอยู่บ่เดี๋ยวสิไป
อยู่ในห้องหั้นล่ะอยู่โต๊ะเครื่องแป้ง
เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งนี่ฝนตกเลยพอเบิ่งหมากอันนี้ดกอหลี
ก่อนมันก็อยู่ ดกหั้นแหล้วเนาะ
เออ
ว่าแต่มันบ่เป็น
จากละตอนนั้นมันมันเป็นดอกแล้วมันหล่นแล้วบ่เห็นอีหยังก็เลยว่ามันบ่
มันบ่ฮอดยามมันเป็นแหล้วเนาะ
มันลูกมันน้อยแนมบ่เห็นเนาะว่าแต่มันบ่เป็นโอ้ยมันละดกแท้มะขามป้อมพี่น้องดกคักดกแน่พระเจ้าเทปูนฝนตกแล้วรถก็จอดไว้พูนอยู่ข้างศาลาพู้นล่ะเพราะว่าเขาเจ้าเทปูนนะคะก็เลยมายากเนาะก็เลยจอดไว้นู่นเลยนะ
แดดพายุ ลอย
โอ้ยฝนก็ได้เนาะฮัดแต่ว่า
เอาเด้อ
ฮะ
เอา
ว่าฝนก็สิตกพอฝนระบาดทีนี้
เขาก็ไปห่วงนำเขาเจ้าหาเว้าหาทาง
โอ้จักสิไปเฮ็ดอีหยังกินล่ะถ้าเบิ่งเพิ่นคุยกันว่าเอาปลาบ่
ตามมาแต่
โอ้ยก็สิซื้อปลาเผาซื้อหยังนี่ล่ะซื้อปลาไปเผาไปหยังนี่ล่ะปลานี่ล่ะถ้าเบิ่งเพิ่นออกทหารมาเพิ่นสิไปเฮ็ดงานเพิ่นว่า
นี่มันเรียนต่อ
บ่
สอบในสิบ
เออก็แล้วแต่มันล่ะค่ะมันอยากเป็นมันก็สิสอบต่อตัว
มันผีบ้า
<laughs> เออแดดออกกระตก ว้าย เห็นรำอยู่พุ่นแวบๆมาฮอดพี่แล้ว เมื่อก่อน พุ่นนะว่าฝนสิตกบัดนี้เบิ่งแดดพี่น้อง โอ้ย
มากวน
ฮะ
ลิ้นมากวน
<laughs> ฟ้าวเก็บผ้าไว้ปันหยังบ่ โอ้ยอดขี้เหล็กงามอยู่แต่ว่าเนาะ โอ้ยอดขี้เหล็กงามแท้พุ่นน่ะ ยอดขี้เหล็กพี่น้อง โอ้ต้นนี้เต็มเลยนะคะตอนหน้าแล้งนะโอ้ยยอด เยอะมากๆเลย โอ้ โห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  ทำไมดกจังเลย <laughs> สอนมะขามป้อมมันคือดกแท้ อ้าโห แต่ละกิ่งนะคะ เอฟ ซี ดกมากๆเลยนี่ มาธุระเนาะมาหาพระนะคะ เอฟ ซี ก็กำลังจะกลับแล้วเมื่อกี้ฝนลงเม็ดนะคะฝนตกแล้วนะคะ เจอใครเดินอยู่ที่วัด โอ้ย มะขามปลอม <laughs>
มาตอนไหนเนี่ย
เมื่อ เมื่อกี้เห็นรำวับวับอยู่บนมาฮอดพี่แล้ว
<laughs> ลำมาปั๊บเอาเช้ามาทำกับข้าวนะคะ
<laughs> บ่
ค่ะภาษานะคะดีนะคะ
เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่นี่จ้ะ
ค่ะ เอาเทพื้นค่ะ
บ่
เทพื้น เทพื้นลงครัวต่อเติม
จังว่า ไอแอนว่าเอ้า
หืม
เขาเขาเทปูนอยู่ไสเห็นรถปูนนั่นแล่นไปแล่นมาอยู่นี่ว่าซั่น
ค่ะ
<laughs> บัดแท้ๆประเทอยู่นี่เนาะอยู่วัด
ค่ะ เพราะว่ามันจะมีงานในวันที่สิบเก้าทอดวันที่หกอะทอดเทียนก็เลย
โอ้
ค่ะ ภาษาขี้ยังมาค่ะ
เด้มอไซค์จอดอยู่หั่นโอ้รถส่วนโตหั่นแล้ว
มอไซค์เหรอโอ้ รถส่วนตัว ค่ะ
<laughs> ไปใส่กับไปโลดโอ้ยสะออนหมากนี่มันดกคักแท้พุ่นนะ
อืม นี่เหรอคะ
เนาะ
โอ้
โอ้ยมะขามป้อมเบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยตำๆอีกต่างหากพุ่นนะ
ขามป้อมนะ
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องเก็บยากเลยพุ่น
อืมสะอ่อนปะคะ
ปาดมันดก อู้มันดกคักอหลีเนาะ
โอ้ค่ะ
เห็นตอนมันเป็นดอกนะอุ้ยขาวอกโลกเต็ม
ค่ะ มาขามป้อม ใหญ่ไว้แล้วพวกนี้มาปูเนาะแต่
ไวตัวนี้
ใช่แล้ว
เบิ่งในลูกมันใหญ่ไวแท้
มาขามป้อมนะคะ
เกี่ยวข้าวนี่ก็กินได้แล้วเนาะ
อืมค่ะ
ก็สมแล้ว
มาชมบรรยากาศรอบๆนะ
ยามนี่เด้มันสมแล้วบ่ ซิมเบิ่งเด้อ
คิดดูดิ
มันยังฝาดอยู่มันหน่อย อืม ขม
คม ถามมะขามป้อมนะคะ
โอ้ยฝาดคักมันยังไม่ทันแต่แกกินมันได้
ดกมากเลย
เนาะอุ้ยพุ่นละเต็มต้นอันเนี้ย พุ่นละข้างบนก็ได้ อืมแต่ละกิ่งพี่น้องเอ้ย
ดำนาเสร็จแล้วเนาะ